สบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะ พบกับช่องบ่าวคำพาเที่ยว Channel เช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้บ่าวคำจะพาพ่อแม่พี่น้อง อัปเดตสถานการณ์น้ำของต่อเนื่องพี่น้องเนาะ มื้อนี้แม่นวันที่ อ่า สิบหก เดือนเก้า ปี สองพันยี่สิบสี่นะพี่น้อง เวลา สี่โมงเก้านาทีตอน อ่า แลงเนาะ ยามเลิกการเลิกเรียนพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวคำพาเลาะสำรวจเนาะ เบิ่งสภาพน้ำของแบบ real time นะพี่น้อง <laughs> แบบ real time มื้อเช้าก็พาไปแล้วพี่น้อง น้ำ น้ำของลดลงจากระดับความสูง อ่า สุดแม่นประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรนะพี่น้อง หรือว่าครึ่งเมตร มาเบิ่งนำกันว่าตอนแลงเวลา สี่โมงนี่น้ำของจะลงประมาณใดนะพี่น้อง ติดตามไปนำกัน อันนี้บ่าวคำเปิดคลิปอยู่ที่สี่แยกไฟแดงโพนสะอาดเด้อพี่น้องเด้อเนาะ แต่กี้เป็นสามแยกไฟแดงเนาะ เอ่อ เลี้ยวซ้ายจะไปทาง อ่า หนองบอนเนาะ เลี้ยวขวาจะไปทางบ้านศรีบุญเรือง ศรีลำดวน และตลาดทุ่งคำพี่น้องเอ้ย อ่า ด้านหน้านี่ก็แม่นโครงการ บี อาร์ ที Vientiane นะพี่น้อง หรือว่า Bus Rapid Transit เนาะ เป็นสถานีเชื่อมต่อรถเมล์ด่วนที่เพิ่นกำลังสร้างใน Vientiane นะพี่น้อง หลายจุดอยู่เดะเนาะ เริ่มตั้งแต่พู้นแหละ เขตแคมป์ของ เขตตลาดเช้า เอ่อ มายาวไปฮอดดงโดกนะพี่น้อง จุดนี้เป็นจุดของแถวโรงเรียนสินไซนะพี่น้อง หรือว่าจุดโพนสะอาดนั่นเองเนาะ เด้สถานีโพนสะอาด Station นะพี่น้องตัวนี้ อืม เป็นโครงการหนึ่งที่รัฐบาลเพิ่นได้ อ่า สร้างขึ้นนะพี่น้อง นี่แม่นสถานีเบื้องต้น ถ่ายมาฝากพี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ เป็นโครงสร้าง อ่า ความสูงประมาณ สี่เมตร สี่เมตร ห้าเมตรแหละพี่น้องเนาะ มีคูทางกลางเนาะ อาจจะเป็นบ่อนเชื่อมต่อรถเมล์แบบด่วนนะพี่น้อง ติดตามนำกันว่าเพิ่นจะเปิดนำใช้ในวันที่เดือนปีใดเนาะ บ่าวคำจะพา พามาอัปเดตเรื่อยๆนะพี่น้อง โมงนี้เป็นโมงเลิกการนะพี่น้อง เป็นโมง อ่า กลับบ้านเนาะของไผหลายคนเนาะ เป็นโมงเลิกโรงเรียน โมงเลิกการ โมง เอ่อ ห้องลาห้องการเนาะ อืม เพิ่นเฮ็ดเวียก full day เนาะ ก็สิเลิกประมาณสี่โมง ห้าโมง แล้วแต่ห้องการนะพี่น้อง แต่โรงเรียนส่วนหลายแล้วแม่นเลิกประมาณสามโมงครึ่ง สี่โมงเนาะ ประมาณนี้นะ บ่าวคำก็อยู่ที่ อ่า เขตหน้าโรงเรียนสินไซนะพี่น้อง อ่า ข้อดีของรถจักรก็สิประมาณนี้แหละเนาะ สามารถอาศัยแซกซ้ายแซกขวาได้ อ่า พอได้ไปไวกว่าหมู่ได้หน่อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะ สภาพรวมเขต อ่า หน้าโรงเรียน อ่า ประถมและมัธยมศึกษาสมบูรณ์สินไซนะ โรงเรียนสินไซในปัจจุบัน บ่าวคำก็เป็นศิษย์เก่าอยู่สินไซนะพี่น้อง ปัจจุบันนี้ก็ถือว่า อ่า นักเรียนก็หลายคือเก่านะพี่น้อง อืม หลายคือเก่า โรงเรียนสินไซ นี่แหละเนาะ โมงเลิกการอยู่ประเทศลาวเราน่ะ รถก็สิอ้าวหลายแหน่จักหน่อย อ่า แต่ว่าช่วงนี้มีประชุมนะพี่น้อง มีประชุมเพิ่นเลย อ่า วันคานเนาะ วันคานซึ่งเป็นมื้ออื่นเนาะ เป็นวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นี่แม่นพักเรียนนะพี่น้อง เอ่อ เพราะว่าเส้นทางหลักนี่มันจะใช้สำหรับรับแขก อ่า ที่มาประชุมเนาะ และวันเสาร์วันอาทิตย์นี่เพิ่นจะเปิดเรียนปกติเพื่อชดเชยมื้อที่พักไปเนาะพี่น้อง เนื่องจากบ่าวคำขายเครื่องอยู่ใกล้โรงเรียนเลยมีข้อมูลพื้นฐานหน่อยหนึ่งเนาะว่า อ่า ระบบเป็นจั่งใดเนาะ เพิ่นพักเรียนพักหยังบ่ ที่กายมาก็เป็น Embassy Thailand นะพี่น้อง เขตนี้ก็สิเป็นสถานทูตอินโดนีเซียหยังก็ต้องต่างๆเนาะ แล้วก็เป็นสถานทูตไทย แต่ถ้าเป็น Consulate เป็นกงสุลนี่จะอยู่ทางบ้านโพนสีนวลนะพี่น้อง กงสุลไทย เพราะว่าบ่าวคำมักไปส่งลูกค้าตลอดเนาะ ลูกค้าจะฮ้องรถไปส่งอยู่สถานกงสุลต่างๆ เพื่อขอวีซาพำนักอยู่ไทยนะพี่น้อง อ่า เพราะบางคนเพิ่นยังหลงเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นย่างมาตัว Embassy Thailand ตัวสถานทูตตนโพนสะอาดนี่เนาะ แต่มาฮอดแล้วบ่แม่น เพิ่นว่าเป็นสถานเป็นสถานทูตเกี่ยวกับการประสานงานเวียกงานต่างๆเนาะ แต่ถ้าเป็นเอาวีซาหรือว่าต่างๆต้องไปกงสุลเนาะ ไป Consulate หยังประมาณนี้เนาะพี่น้อง ถูกผิดขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ บางเทื่อคำศัพท์บ่าวคำ เอ่อ ลืมไปแล้วเนาะ บาง บางเทื่อก็ส่งคืนอาจารย์เบิดละ <laughs> พอได้รู้ปูๆปลาๆพี่น้องเนาะ ได้เว้าได้จาได้จักหน่อย มื้อนี้นะพี่น้องเนาะ สวนข้างประตูไชนี่เพิ่นก็สิ อ่า เปิดเนาะ เบิ่งนำกันว่าตอนแลงจะเป็นจั่งใด เดี๋ยวบ่าวคำพามาเบิ่ง หรือว่าสิเปิดเป็นมื้อต่อไปบ่จั่งใด เพราะว่าสวนข้างประตูไชนี่เป็นโครงการใหม่พัฒนา อ่า เขตประตูไชนะพี่น้อง เพิ่นว่าจะเปิดเพื่อ อ่า ให้พี่น้องมวลชนต่างๆนี่มีบ่อนย่างออกกำลังกาย มีบ่อนชมวิวทิวทัศน์ธรรมชาติหลายขึ้นเนาะ ติดตามนำกันนะพี่น้อง เด้ เพิ่นกำลังยิงปูนยิงหยังอยู่พู้นเนาะ เพิ่นน่ะสิเปิดมื้อนี้ตอนแลงเนาะ สวนประตูไชอาเซียนเนาะพี่น้อง ติดตามนำกันว่าสิงามส่ำใด เดี๋ยวบ่าวคำพา อ่า สำเลาะสำรวจเนาะ แต่ว่าตอนนี้ <laughs> ไปเบิ่งน้ำของก่อนพี่น้อง เออ ไปเบิ่งน้ำของก่อนตามแผนก่อนเนาะ เพราะว่าหลายคนเพิ่นก็จดจ่อเนาะ เพิ่นอยากรู้ว่าน้ำของลงบ่ บ่าวคำหรือว่าจั่งใด ลงจักเซนจักเซนเนาะ พอได้รู้ข่าวรู้ข่าวบ้านเมืองเราเนาะ ถ่ายมาฝากพี่ตอนน้องเนาะ ฝากพ่อแม่อาวอาป้าลุงทางต่างประเทศที่สนใจเกี่ยวกับประเทศลาวเรานะพี่น้อง อืม อยากรู้ความเป็นมาหรือว่าอยากรู้ อ่า อยากรู้ระบบต่างๆเนาะ อืม อัปเดต อัปเดตแบบมื้อต่อมื้อ เดี๋ยวบ่าวคำพามาอัปเดตนะพี่น้องเนาะ เนี่ยโรงเรียนลีเซในปัจจุบันนี้นะ นักเรียนรอท่ากลับบ้านนะพี่น้อง ลีเซตั้งอยู่ ถนนล้านช้างเรานี่แหละนะพี่น้องเอ่อถนนแปดเลนเนาะแปดเลนสี่เลนไปสี่เลนมาตามพี่น้องได้เห็นเลย นักเรียนเนาะน้องนุ่งเต็มอยู่นี่พี่น้องอืมหลายเพิ่นมารับลูกรับเต้าเนาะมารับอ่าเดี๋ยวกล้องมัวพี่น้องเนาะมารับมารับลูกรับเต้ามารับหลานรับหยังเนาะหลายเต็มอยู่นี่โรงเรียนลีเซ่ในปัจจุบันพี่น้องเอ้ยถือว่าคับคั่งหนาแน่นเนาะคับคั่งหนาแน่นโรงเรียนมสเวียงจันทน์โรงเรียนดังกลางเวียงจันทน์นะพี่น้องเอาไปต่อนำกันก่อนสิฮอดเวียงจันทน์นะก่อน <laughs> ก่อนสิฮอดแคมป์ของเวียงจันทน์บ่แม่นง่ายเนาะคือพี่พี่น้องฮู้แหละเนาะคลิปบ่าวคำน่ะจะบ่ค่อยยิงเข้าไปเนื้อในเลยเนาะจะอารัมภบทก่อนจะฟ้อนก่อนหนึ่งเนาะฟ้อนงามๆแล้วจึงสิไปฮอดบ่อนจุดหมายปลายทางพี่น้องอืมถ้าเป็นยนต์ก็แม่นเวิร์นเนาะเวิร์นลงคอยกางปีกแล้วก็เวิร์นลงนำเดินพี่น้องเอ้ยคนนี่แม่นหลายขนาดพี่น้องรถรางพาหนะนี่กลับยาวกลับเฮือนนี่ก็แม่นหลายเนาะเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางของแต่ละคนเด้อพี่น้องบ่คือกันเนาะชีวิตชีวิตทุกคนต้องมีจุดหมายพี่น้องจึงสิมีความหมาย <laughs> คือบ่คำนี่มีจุดหมายเนาะเออจุดหมายก็ต้องมื้อนี้ต้องถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งซี้นะเออก็สิแหล้วเนาะคันบ่ออกมาถ่ายผัดอืมสิบ่ได้เบิ่งการอัปเดตข่าวสารต่างๆเนาะบางคนก็ว่าโอ้ยช่องบ่าวคำนี่โอเคแล้วเนาะเออถ่ายหยังก็โอเคละมีแต่อยากเว้าหลายได้จักหน่อย <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเป็นสไตล์ของบ่าวคำเนาะต้องได้เว้าได้ว่าได้จาได้เอ่ยนะพี่น้องอืมภาพแจ้งเสียงแจ้งบ่คอมเมนต์ร่วมกันได้เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอ่อฮักแพงและนับถือทุกคนเนาะที่เป็นกำลังใจให้บ่าวคำได้เดินทางถ่ายคลิปแบบประมาณนี้เนาะนี่โรงแรมโรงเอยนะพี่น้องอยู่หน้าตลาดช้อปปิ้งมอลล์ถือว่าเขตนี้ก็เป็นชุมชนเก่าแก่นะพี่น้องเอ่อเขตตลาดเช้าเนาะแต่เค้าโครงตลาดเช้าเดิมก็บ่มีแล้วนะพี่น้องเพิ่นได้แกะได้หยังออกแล้วเนาะเพิ่นได้สร้างตัวใหม่ใส่แล้วเนาะก็ตามที่ได้เห็นนำกันนี่แหละอ่าตลาดเช้าในปัจจุบันเนี่ยเบิ่งภาพคืนหลังนะพี่น้องปีหนึ่งเก้าหกหกนี่แม่นน้ำเขตนี้นี่มันท่วมเบิดเนาะเอ่อจนได้ขี่เรือไปเนาะขี่ไปขี่เรือไปมีตำรวจโบกรถโบกรางเนาะมีอ่ารถทหารหยังเข้ามาช่วยเนาะเป็นรถ ซี อาร์ รถรุ่นสูงต่างๆ ถือว่าเบิ่งภาพเก่าคืนหลังนี่ก็เป็นน่า อ่า เป็นตาตกใจนะพี่น้องว่าน้ำท่วมเวียงจันทน์นี่แม่น อ่า รุนแรงหลายเนาะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นะ ปีนี้ไคแน่พี่น้องเนาะ เนื่องจากรัฐ มีคันคูคันหยังกั้นน้ำไว้เนาะ เช็ดกล้องหน่อยหนึ่งพี่น้อง กล้องมัว เลยรอดตัวไปเนาะเวียงจันทน์เรา เวียงจันทน์ต้องรอดเพิ่นว่า เขตนี้แต่กี้เป็นร้านแปลงโมงนะพี่น้อง บ่าวคำบ่รู้ว่าแม่นหยังเนาะ จะมีตู้โทรศัพท์อยู่นี่เนาะ ตู้ลาวโทรคม ตู้อิหยังต่างๆ เป็นรุ่นการ์ดเสียบไปแล้วโทรหั้นนะนะพี่น้อง เป็น telephone ตู้ว่าซั่นซะเนาะ อืม ในตลาดเช้า shopping mall หนึ่งสองเนาะ ตึกใหม่ตึกเก่าพี่น้อง คลิปนี้ถ่ายเมื่อวันที่ สิบหกเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สิบหก กันยา เอ่อ ตรงกับมื้อวันจันทร์เนาะ สิบหก กันยา อ่า ปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะ เอาตามตัวเลขก็คือ สิบหก เดือนเก้า ปี สองพันยี่สิบสี่ นะพี่น้อง เวลา อ่า สี่โมงสิบเก้านาทีเนาะ กำลังจะเดินทางไปสู่แคมป์ของเวียงจันทน์เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย เลี้ยวซ้ายนี่ไปตลาดเช้านะพี่น้อง ไปคิวรถตลาดเช้า เลี้ยวซ้าย ไปซื่อจะไปสู่ อ่า หอคำนะพี่น้อง ไปซื่อจะไปสู่หอคำ คันเลี้ยวขวาห้อมน้อยเมื่อกี้นี่แม่นไปสถานทูตอเมริกาตัวเก่าเนาะ ธาตุดำเนาะ บ่ได้ปิ้นกล้องไปเทื่อพี่น้องเนาะ รถหลายช่วงนี้ เดี๋ยวเพิ่นสิ อืม นั่นเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิบีบแตรไล่ กันไว้ก่อนพี่น้อง อืม แฮ่งว่าจับกล้องมือหนึ่งขับรถมือหนึ่งเนาะ ต้องได้ใช้สมาธิพิเศษแหน่จักหน่อย <laughs> กำซ้ายก็แม่นวัดศรีสะเกษคือเก่านะพี่น้อง อืม มีอ้ายผู้หนึ่งเพิ่นก็ว่า โอ้ บ่ต้องเว้าหลาย รู้แล้วแหละว่าอยู่ไสอยู่ไสหั้นน่ะ ขี่ไปโลดว่าซั้นเดะ อ้าว ก็บ่แม่นมีแต่เจ้าเบิ่งผู้เดียวนะพี่น้องเนาะ เออ ยังมีอาวอาป้าลุงพ่อแม่เพิ่น บางเทื่อเพิ่นอยากรู้เดะว่าแม่นหยังทางหน้านี่ explain ดูเนาะ เออ explain for me ดู อ อธิบายให้ฟังดูซี้นะเนาะ เกี่ยวกับหยังจุดนี้น่ะ บางเทื่อเพิ่นไปหลายฟ้าหลายปีเนาะ บางเทื่อเพิ่นไปฮอดสี่ห้าสิบปีแล้วเพิ่นยังบ่ได้กลับก็มีซี้นะ เออ ถ้าผู้ใดรู้ก็มิดไว้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ อืม มีผู้เพิ่นอยากรู้อยากเห็นอยาก อยากเบิ่งอยากหยังหลายอยู่เนาะ บ่ได้แม่นมีแต่มีเพิ่นผู้เดียวหั้นเนาะ ฉะนั้น อ่า ติดตามไปนำกันพี่น้อง เด้อันนี้เป็นทางหน้าเป็นหอคำนะพี่น้อง หอหอคำมี renovate project ที่เพิ่น อ่าปรับปรุงอยู่ปรับปรุง เดี๋ยวซ้ายนี่ก็เป็นหอพระแก้วนะพี่น้องเอ่อหอพระแก้ว มีต้นหมากหามงัวเต็มอยู่นี่เนาะหอพระแก้วกับ วัดศรีสะเกษนะพี่น้อง ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะไปยาวๆไปติ๊กๆอืม ก่อนสิฮอดน้ำของนี่บ่แม่นง่ายพี่น้องเวิร์นเนาะ เวิร์นซ้ายเวิร์นขวาบ่คำนะ ข้อดีของการถ่ายจั่งซี้ก็คือหนึ่งพี่น้องก็สิได้เบิ่งอ่าวยาวหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็สิได้รู้ว่าเออจุดนี้ มื้อนี้เป็นจั่งใดเนาะมีการ สัญจรจั่งใดเนาะมีลูกมีหลานมีไผติดกล้องไปนำบ่ซี้นะก็พอได้เห็น สภาพรวมนำกันนะพี่น้อง คันสิรวมรัดตัดตอนไปมันก็ได้อยู่เนาะ แต่ว่ามันคลิปมันสิสั้นพี่น้องเนาะอืมคลิปสั้นบ่าวคำก็ รายได้บ่ได้มีเด้เนาะคล้ายๆว่าเราเปิดโทรทัศน์แล้ว เอ่อ ย้ายช่องไปซี้นะเนาะบ่ทันได้เบิ่งอิหยังซ้ำซี้นะเนาะ นี่มโหสถนะ คูกันน้ำเพิ่นก็ยังปะไว้อยู่พี่น้องเพราะว่า อีก สองสาม มื้อนี่ พายุสิเข้าอีกว่าซั่นเดะเนาะพายุสิเข้าอีก พายุกำลังก่อตัวอยู่ทางภาคใต้ของจีนอยู่พี่น้องตอนนี้ พายุหยังเนาะบ่าวคำก็ลืมชื่อแล้วเนาะเคน เคนยากิหยังซี้วะหรือว่าเคราบินซี้วะเนาะ ติดตามไปนำกันพี่น้องบ่าวคำก็ จะพยายามอัปเดตให้ได้เบิ่งนำกันตลอดเนาะ พายุเข้านี่มีความเสี่ยงสูงที่ระดับน้ำจะสูงขึ้นนะพี่น้อง คันถ้าเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นคือยางิยากินี่นะแม่น มีโอกาสที่น้ำจะสูงขึ้น สูงนะพี่น้องอ่าติดตามไปนำกัน เข้ามาสวนสลองไส้คือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย อืม สวนสลองไส้สวนกอด สวนเจ้าอนุวงศ์อืมคือเก่าพี่น้องคำศัพท์นี่ปาน อ่าป้อนข้อมูลเข้าแต่ตัวเก่าเนาะบ่คำก็เลยเว้า เว้าวนเวียนอยู่ตัวเก่าอยู่ล่ะพี่น้อง <laughs> แหมสวนเจ้าอนุวงศ์นะ มีบึงน้ำน้อยอยู่ทางข้างอะนะพี่น้องอืม บึงน้ำน้อยอยู่แจหั้น เดี๋ยวมื้อนี้พิเศษจะไปพาวัดระดับขั้นใดนะพี่น้องมาเบิ่งนำกันว่าแต่ละขั้นนี่สูงจักเซนติเมตร เดี๋ยวบ่คำพามาเบิ่งเนาะเพราะบางบางคนเพิ่นว่าห้าสิบเซนบางคนเพิ่นว่าเอ่อสามสิบห้าเซนบางคนว่าสี่สิบเซน ติดตามนำกันสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวบ่คำพาสำรวจแท้ๆเนาะ นี่ ที่จริงน้ำยิงให้พี่ได้พี่น้องน้ำยิงฮอดตัวบ่อนเพิ่นจอดรถจักรสีแดงพี่เนาะ บ่อนจอดคันนี้ แต่ว่าภาพมัวนิดหนึ่งพี่น้องเนาะกล้องมันร้อน เพิ่นก็ระบายออกเนาะโดยใช้จักรสูบน้ำขนาดใหญ่พี่น้องเนาะเอ่อ สี่ห้า หัว อยู่บริเวณข้างสวนนั่นล่ะ เนี่ยหอคำเพิ่นก็นั่นเนาะ กระสอบทรายเตรียมป้านเต็มที่ หอคำก็ได้ ถือว่า โชคดีนะพี่น้อง อือ เป็นโชคดีของประเทศ Laos ที่ระดับน้ำบ่ขึ้นเกินไปกว่านี้นะพี่น้อง อืม เป็นโชคดีของ Vientiane โชคดีของประชาชน Laos ทั่วประเทศเนาะ บางคนก็มาเฮ็ดเวียกอยู่ Vientiane บางคนก็มาร่ำมาเรียนซี้เนาะ หรือบางคนก็มีพี่น้องลุงป้าอาวอาอยู่เวียงซี้นะ ก็ถือว่าผลเสียหาย สามารถสกัดกั้นไว้ได้นะพี่น้อง โรงแรมล้านช้างธุรกิจ อ่า โรงแรมขนาดใหญ่ใน Vientiane นะพี่น้อง ติดตามนำกันสิเป็นจั่งใด โรงแรมล้านช้างตัวนี้ ทางหน้ามีกกโพธิ์ใหญ่เนาะ อันนี้ก็วัดเชียงยืนพี่น้อง รถบางคันก็จอดอยู่ฟุตบาทเนาะ บ่าวคำบ่รู้ว่าเขตนี้มัน อ่า เพิ่นจอดได้บ่หรือว่าจั่งใดเนาะ แต่ว่าเห็นจอดประจำพี่น้อง เห็นจอดประจำ บางเทื่อฝรั่งเพิ่นก็งงเนาะ โอ๊ย What is this เพิ่นว่าเนาะ นี่แม่นหยังเพิ่นว่า บ่าวคำก็บ่จักสิตอบแหล้วพี่น้อง ก็ว่าฟุตบาท and a car หั้นแหล้วเนาะ ทางย่าง ทางคนย่างและรถ <laughs> ฟุตบาทอยู่ Laos ก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะ เอ่อ โครงสร้างเพิ่นก็สิเฮ็ดไปตามผังเมืองทั่วไป ก็สิบ่ อ่า แม่นเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุก ทุก ทุก ทุกระเบียบนิ้วเนาะ เนี่ยจะมีต้นไม้หยังเพิ่นก็สร้างเว้นไปเนาะ สร้างเว้นเว้นกวมกวมไปซี้แหละ ข้อเสียก็คือสร้างอยู่ก้องกกไม้นี่บางปีบางวันหญ้ามัน อ่า ต้นไม้มันขยายตัวเนาะ รากมันก็สิชอนไชไปตาม อ่า แลวทางนะพี่น้อง ไปถาม ไปตามแลวฟุตบาท เนาะ คลิปนี้ก็เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเนาะ ผู้ใดรับชมคลิปบ่าวคำก็ฝากกดไลค์ให้แหน่เนาะ ผู้ละหนึ่งไลค์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทางบ่าวคำได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆเนาะ หรือว่าสามารถกดปุ่ม อ่า Subscribe เนาะ ปุ่ม ปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นการ Donate ค่าน้ำมูกน้ำมัน ค่าเดินทางให้แก่บ่าวคำได้ถ่ายคลิปออกมาตลอดนะพี่น้อง จะคอยอัปเดตสถานการณ์ข้อมูลข่าวสารบ้านเมืองเราให้ได้ อ่า ได้ชมนำกัน ตลาดกลางคืนนี่ปิดสองมื้อแล้วพี่น้องเนาะ บ่าวคำก็บ่รู้ว่าเป็นหยังเนาะ สาเหตุแม่นหยัง แต่เพิ่นปิดสองมื้อแล้ว เป็นเรื่องของน้ำท่วมแล้วเพิ่นเฝ้าระวังบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ หรือว่าเป็นเรื่องของกองประชุมบ่ หรือว่ามีการจัดสรรระบบหยังใหม่เนาะ บ่าวคำก็บ่รู้ แต่ว่าสังเกตมานี่ปิดสองมื้อแล้วพี่น้อง เอ่อ ปิด ปิดตลาดกลางคืนเนี่ย หรือว่า Night Market เนาะ Night Market บางคนฮ้องว่าตลาดมืดนะ เอาแต่คนสิฮ้องเด้อพี่น้อง หอยาพ่อปากประซักก็ยังอยู่บ่อนเก่านะพี่น้องเนาะ บ่ได้ย้ายเด้อเนาะ โรงแรมห้าดาวมาสร้างอยู่แต่เพิ่นบ่ได้ย้ายเนาะ ถือว่าของแท้พี่น้องเนาะ หอยาพ่อปากประซักนี่ original อีหลี <coughs> เอาเริ่มแรกก็ต้องมาจุดเก่าจุดเดิมพี่น้องเนาะ จุดสังเกตมื้อเช้ามาเป็นจั่งใด มื้อแลงมาเป็นจั่งใดเนาะ ติดตามไปนำกัน โอ้ เริ่มเห็น เริ่มเห็นส้นหลังคาแล้วพี่น้องเนาะ เนี่ย เริ่มเห็นส้นหลังคาละ มื้อเช้ามาแม่นเพียงกิ่งไม้น้อยตัวนี้เนาะ เพียงกิ่ง เพียงกิ่ง กิ่งไม้น้อยตัวลุ่มนี่ ถือว่าน้ำ ถือว่าน้ำนี่ก็สิลงประมาณ อ่า ลงตื้มอีกประมาณ สามถึงสามสิบ เซนนะพี่น้อง เนี่ยจุด จุดสังเกตแม่นหลังคานะเป็นหลักนะ ผู้ชมก็มาคือเก่าพี่น้องเนาะ แต่บ่หลายปานใด ผู้ชมนะ ผู้ชมผู้เชียร์เนาะ ผู้ให้กำลังใจ ไป ไปเบิ่งขั้นบันไดบัดนี้น่ะเนาะ ว่าเป็นจั่งใด ไปแก้ปัญหาคาใจของแต่ละบุคคลเนาะ บ่าวคำสิพามาเบิ่งว่าสูงจักเมตรแท้ต่อขั้นหนึ่ง เพื่อสิบ่ได้ไปเดากันมั่วๆนะพี่น้องเนาะ บางคนไปลงเงินกันผู้ใดหั้นน่ะ บางคนว่าโอ้ยสิลงเท่าใด ห้าสิบเซนเพิ่นว่าอีก ได้ยินเพิ่นเว้ามา โอ้ ขั้นใดก็เป็น ขั้นใดก็เป็นปัญหาหนึ่งนะพี่น้อง <laughs> เด้ งาไม้งาตอกพี่น้องเนาะ เกาะสายไฟกระทึกกระทึกคือโคมเนาะเขียนนี่ นี่งาไม้งาตอกก็ได้ ตกน้ำเนาะ เกาะเต็ม สายไฟนี่ก็สูงพอสมควรพี่น้อง ระดับความสูงนี่ตอนนี้บ่าวคำคิดว่าประมาณ อ่า สามเมตรนะพี่น้อง ที่น้ำเลิกนะ ที่น้ำเลิกจากฐานตัวทั้งลุ่มนี่เนาะ เป็นฐานบ่อนนั้นเด้ อ่า บ่อนจอดรถใหญ่นะพี่น้อง ทางชั้นลุ่มเนาะ ทางลุ่มว่าซั่นซะ อืม ป้อมยามก็แม่นลึงครึ่งอยู่พุ่นเนาะ ป้อมจอดรถก็ได้ คนบ่หลายพี่น้องเนาะ เนื่องจากหนึ่งก็สิแม่นคือบ่าวคำเว้าแหละเนาะ น้ำ น้ำลดลงแล้วซี้เนาะ คนก็เลยบ่ได้ค่อยกังวลปานใด เนื่องจากว่า อ่า รู้สึกปลอดภัยว่าซั่นซะเนาะพี่น้อง อืม คนก็เลยคลายความกังวล มา มาเบิ่งขั้นบันไดนำกันพี่น้องเนาะ แก้ปัญหาข้องคาใจหลายคนเนาะ บ่าวคำก็คาใจเพราะบ่าวคำเด้นี่ ก็เลยอยากมาถ่ายให้พี่น้องได้ชมนี่เนาะ มื้อวานนี้เนาะ มื้อวานนี้ตอนเช้าพี่น้อง เอ้า งูอิหยังบัดนี้ สิบ่ได้เอามื้อแลงบัดนี้ โอ้พี่น้องงูหยังบุนี่ นี่ งูน้อยเนาะ บ่ไปใกล้ดอกเนาะเดี๋ยวมันสิตอดพี่น้อง ไปมาเบิ่ง สภาพ อ่า ขั้นไดนะพี่น้อง ถือว่าน้ำน้ำก็แห้งลงประมาณสองขั้นเนาะประมาณสองขั้น เดี๋ยวเบิ่งความความสูงของขั้นไดบ่าวคำถือไม้แมทมานำมื้อนี้ ยืมยืมไม้แมทอีพ่อมาเนาะพี่น้อง <laughs> ทางลุ่มเนาะ ทางลุ่มขึ้นมาเทิงพี่น้องเนาะขึ้นมาฮอด ขึ้นมาฮอดทางเทิงนี่แม่น สี่สิบ สี่สิบสามเซนติเมตรนะพี่น้อง สี่สิบสามเซนติเมตรถ้าทางตั้งเนาะ เออถ้าเป็นทางตั้ง ถ้าหักแมตถ้าหักแมตไปแม่น สี่สิบสี่พี่น้องเนาะ ถ้าหักแม่แมตไป ถ้าเป็นทางตั้งนี่แม่นสี่สิบสามเนาะ เบิ่งนำกันว่าขั้นแต่ละขั้นจะเสมอกันบ่นะพี่น้อง แต่ละขั้นจะเสมอกันบ่ นี่เป็นขั้นที่สองนะพี่น้อง ขั้นที่สอง ขั้นที่สองรู้สึกว่าจะ สูงกันบ่พี่น้องเนาะ โอ้ซ้ำกันพี่น้องเนาะ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ นี่แม่นขั้นที่สอง เดี๋ยวเบิ่งขั้นที่สามเนาะ แทกสามขั้นนี่ก็ฮู้แล้วเนาะพี่น้องว่าเป็นจั่งใดเนาะ มันสูงต่ำเท่าใดแท้ แทกเบิ่งสามขั้นเนี่ย ขั้นที่สามจะต่ำกว่าเซนหนึ่งนะพี่น้อง ถ้าแทกทาง ถ้าแทกทางอ่า ทางทางตั้งเนี่ยสี่สิบสองเนาะ ถ้าดึงแมต ตามตามแนวฮอดขอบเทิงนี่แม่น สี่สิบสามเซน ถือว่าต่ำกว่าเซนหนึ่ง ระยะผิดเตียงแม่นหนึ่งเซนติเมตรนะพี่น้องเนาะ ระยะผิดเตียงของขั้นบันได เอาเซาคาใจแล้วนะพี่น้องเนาะ บ่าวคำก็นอนหลับดีแล้วมื้อนี้ ได้ฮู้แล้วว่าขั้นหนึ่งสูงเท่าใดแท้ โอ้ย <coughs> ไป ขี่เบิ่งตื่มจักหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง อื้อหือ ได้มาละ ภารกิจมื้อนี้ก็คือมาเบิ่งเนาะระดับน้ำลดลง ลดลงจาก จุดเดิมนะพี่น้อง ลดลงจากจุดเดิมประมาณ เจ็ดสิบเซนติเมตรเนาะ ขั้นบันไดหนึ่งแล้วก็ลงไปอีกเนาะอ่า ขั้นบันไดหนึ่งแล้วก็ลงไปอีก ประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรน้ำลดลง โดยประมาณเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มื้อนี้ก็รู้ว่ารู้สึกว่าน้ำน้ำจะลดลงในระยะประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงนี่ อ่า ลดลงประมาณ สามสี่สิบ เนาะ แต่ปัจจุบันนี้รวมทั้งหมดก็สิประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตรเนาะ ตามพี่น้องได้เห็นนำกันนี่แหละเนาะ เอ่อ ถ่ายมาฝากกันเบิ่งนะพี่น้อง ฝากพี่ต้อนน้อง ฝากอาวอาป้าลุงทางในประเทศต่างประเทศเนาะ อยู่ทางนิวยอร์กเนาะ อืม ทางแคลิฟอร์เนีย หรือว่าประเทศลาวเราก็แล้วแต่นะพี่น้อง แคนาดา ออสเตรเลีย ฝรั่งเนาะ ผู้ใดที่สนใจเกี่ยวกับบ้านเมืองลาวเรา บ่าวคำพามาอัปเดตเนาะ นี่ก็เริ่มเห็นโครงสร้างของเต็นท์เติ้นแล้วพี่น้อง เพิ่นก็คอยอนามัยหยังไปเรื่อยๆ บ่ฮู้ว่า อ่า ฝนทางภาคเหนือสิหยุด สิหยุดแล้วบ่เนาะ หรือว่าเป็นคือบ่าวคำอ่านข่าวบ่ เพิ่นว่าพายุสิเข้าอีกประมาณ สามมื้อสี่มื้อทางหน้านี่พี่น้อง ติดตามนำกัน ว่าระบบน้ำเนาะ เขื่อนต่างๆภาคเหนือเพิ่นหยุดการปล่อยแล้วบ่ หรือว่าชะลอการปล่อยแล้วบ่เนาะ หรือว่าถ้าพายุเข้านี่เพิ่นได้ปล่อยน้ำออกคือเก่านี่ก็สิอังยางคือเก่านะพี่น้อง อืม ก็สิเป็นคือเก่า นี่แหละเนาะ แคมป์ของบ้านเรานะพี่น้อง อัปเดตแบบรายชั่วโมงนะพี่น้อง <laughs> พ่อแม่พี่น้อง อ้ายน้อง อ่า อาวอาป้าลุงผู้ใดมักก็กดไลค์ให้เด้อเนาะ กดไลค์กดโดเนทซุปเปอร์แตงค่าน้ำมูกน้ำมันให้บ่าวคำได้เนาะ เป็นกำลังใจทางบ่าวคำได้ถ่ายคลิปตลอดประมาณนี้เนาะพี่น้อง <laughs> พอได้เบิ่งนำกันเนาะ พอได้เบิ่งสภาพบ้านเมืองนำกันว่าเป็นจั่งใดเด้ จุดนี้ก็เริ่มเห็นสันกำแพงแล้วพี่น้องเนาะ มื้อเช้านี้บ่เห็นสันกำแพง จุดนี้เห็นสันกำแพงละ โมงนี้นะเนาะ เอาอัปเดตเวลาอีกบัดหนึ่งนะพี่น้อง เวลาสี่โมงสามสิบหกนาทีเนาะ เป็นวันจันทร์ที่สิบหกเดือนเก้าปีสองพันยี่สิบสี่ ที่แคมป์ของหน้าท่าวัดจันทน์นะพี่น้อง จุด อ่า ขายเครื่องเนาะ จุดขายเครื่อง จุดลักทุง จุดเดิน อ่า ผามไซนะพี่น้อง อืม จุดเดินผามไซ เวียงจันทน์เฮา ผู้สาวมาแต่ไสบุเนาะ ยิ้มหวานขนาดเมื่อกี้นี้ ยิ้มหวานในใจละลายเพิ่นว่า <laughs> ละลายหลายบ่ได้นะพี่น้อง เดี๋ยวกลับบ้านเมียอั่นให้นอนนอกบ้านเนาะ อืม มาเฮ็ดให้ใจผู้บ่าวตัวบ่จ่อยนี่เต้นแรงขึ้นเด้อนี่ อืม <laughs> อ่ะ ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ส่วนถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เนาะ เป็นกำลังใจทางบ่าวคำได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆเนาะ ถ่ายมาฝากพี่น้องทุกคนเนาะ ขอบใจที่เสียสละเวลาอันมีค่าเข้ามารับชมคลิปของบ่าวคำเนาะ บ๊ายบายเด้อพี่น้องเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอขอบใจเด้อเนาะ ขอบใจที่สนับสนุนกันตลอดมาพี่น้อง บ๊ายบาย